ค่ะตามมาด้วยนะคะการแสดงแบบโดยคุณจิรภาบุญคำนะคะจากร้านกีฬาสยามวันนี้
เดินผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์แล้ววันนี้เราพามาชมนะคะบูธของงาน ของทาง โจค่ะโจ นี่ผ้าไหมทำลายธรรมชาติสวยมากเลย
สวย
อ๋อจะนับจะนอย
คนใส่ก็สวย
<laughs> นี่ค่ะช้างน้อย
นี่10,000 บาทค่ะนี่
ไหนคะ
นี่
นี่เหรอ
10,000 บาท
อ๋อมันเป็นลายธรรมชาตินะคะ
จ้า10,000 บาท
สวยมากเลย
อันนี้คลุมไหลก็ได้
จากไหนคะจากไหนนี่อำเภออะไร
จากสีขอ
สารภูมิ
นี่ออนซ่อนอยู่นี่
นี่คลามย้อมคลามปะเนี่ย
เรียนแบบคราม
เรียนแบบ
อันนี้ 3,500
เนี่ยนะคะโซนของทางพัฒนาชุมชนนะคะ นี่นะคะ ต่อได้ค่ะต่อได้ค่ะนี่ร้านหนูเองค่ะหนูมีหุ้นส่วนแมว เอามาแล้วแล้วแล้ว อะไรขายดีที่สุดในนี้คะ
จ้า
ขายดีที่สุดคืออะไร
หางช้างจ้า
ขายยังไงบ้างราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคาอยู่ที่800จ้า
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่1,500
แล้ว อ๋อทำไมถึงเป็น1,500 ล่ะ
อันนี้เป็นอาหารที่หายากที่สุดคือช้างตกมันจ้ะ
อ๋อนี่คือช้างตกมัน
จ้าอันนี้ก็คือ800
อ๋อช้างตกมันอาการของหางช้างจะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
อันนี้เป็น หางของ จ้า
โอ้
น้ำมันมันจะลงไป
แล้วถ้าเส้นน้อยๆนี่ล่ะคะ
เส้นอันนี้วงละ100ค่ะ
เอาวงละร้อยเป็นหางช้างแท้จริงไหม
จ้า ช้างแท้มาจากบ้านตะกากอันนี้วงละ200จ้ะเพราะว่ามันเป็นหางที่หายาก
อ๋อ ของแท้แน่นอน
จ้าของแท้แน่นอนค่ะ
ใส่แล้วเป็นยังไงเขาบอกว่าใส่แหวนหางช้างแล้วเป็นยังไง
ก็สรรพคุณเหมือนช้างนะคะเราจะยิ่งใหญ่เหมือนช้าง
โอเค นี่เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวซื้อทันทีเลย
รับ100ค่ะ
100 บาทนะคะ ผ้าไหมเราขายดีไหม อำเภออะไรคะ
ขาวค่ะพี่ขาวศรีนรินทร์ค่ะ
อำเภอขวาว
ขาวศรีนรินทร์ค่ะ
ผ้าไหมสวยมากๆเลยนี่ลายธรรมชาติเนี่ย เราขายราคาปกติที่เราขายอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่ามาจากบูธที่เขาให้เราเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนใช่ไหมคะให้พื้นที่เราเนาะ เนี่ยผ้าไหมจากขวาวศินรินทร์ ลายอะไรนะขวาวศินรินทร์น่ะประจำอำเภอขวาว
เป็น ยกค่ะพี่เป็นไหมยกดอก
ไหมยกดอก
เป็นไหมมัดหมี่
ไหมมันมีนะคะ
มีหลายแบบ
มาเที่ยวกันได้นะคะกมลพันธ์ไหมไทยใช่ไหม นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไหมมัดหมี่
อันนี้อันนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่สวยจังเลย นี่ผืนเท่าไหร่คะ
อันนี้ได้ที่3,800จ้า
3,800มันเป็นลายอะไรคะ
อันนี้เป็นไหมมัดห มีลายคมสารจ้ะลายลูกแก้วค่ะลายลูกแก้วค่ะ
ไหมมันมีลายอะไรนะ ลายลูกแก้วนี่ทำไมมันใหญ่ นี่ค่ะลายลูกแก้ว
เนี่ยมันจะเป็นลายซ้อนลายนะคะ
อ๋อนี่ไงลายลูกแก้วตรงนี้นี่ลายลูกแก้วแล้วก็ซ้อนลายตรงนี้
ใช่ ลายซ้อนลาย
นี่ลายลูกแก้วดูตรงนี้หนูก็ว่าทำไมมันลูกแก้วแบบนี้อ๋อนี่นี่ไงถ้าอย่างนี้หนูรู้อย่างนี้รู้จักดู
ในบรรยากาศของงานก็เช่นเดียวกัน
เป็นลูกแก้ว
ผ้าไหมสุรินทร์สวยสุดใน3โลก
พิเศษสุดนะครับเรามีการออกโชว์ชาติพันธุ์นะครับ5ชาติพันธุ์ด้วยกัน
นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมอำเภออะไรคะ อำเภอศรีนรงค์ต้องใส่เสื้อนี้เหรอ เอาโปรโมทนะยูทูบเบอร์มาเองไม่ได้เอาไมค์มาสดๆนี่แหละ
บูธแรกนะครับก็มีอำเภอ
เอาเร็ว ขายยังไงผ้าเนี้ย
อันนี้อยู่ที่ 3,500
ลำดวนจอมพระ
เพราะอะไรถึงแพงปักด้วยมือ
ค่ะ ถักปักด้วยมือแล้วก็เป็นไหม
ใช่ครับมี
ไหมอะไร
ไหมอะไร
ตอบไม่ได้
กี่ตะกอกี่ตะกอ ผ้าไหมย้อมมะเกลือค่ะอันนี้กี่ตะกอ
ไหม อันนี้เป็นไหมย้อมมะเกลือ
อันนี้กี่ตะกอ อันนี้เป็นผ้าฝ้าย
อันนี้เป็นลายอะไรนะ
ฝ้าย ลายลูกแก้วค่ะ
ถูกต้องค่ะถ้าตอบไม่ได้คืนตังค์ให้เรา
<laughs>
เท่าไหร่อ่ะ นี่คือลายลูกแก้วค่ะ
อันนี้เป็นผ้าฝ้าย150 ค่ะ
ถ้าเขาจะเรียกเสื้อนี่เขาจะเรียกเสื้อว่าอะไรนะ
เสื้อไทยกวยจ้า
เสื้ออะไรนะ
เสื้อไทยกวย
ดังๆไทยกล้วยโอเคอำเภอศรีนรงค์ที่กำลังบวงสรวงใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
เสื้อไทยกวยค่ะ ใช่ค่ะ แมสสวยๆก็มีนะคะ
หน้ากากก็ไม่เหมือนใครอีกนะอันนี้ถ้าไก่เท่าไหร่
อันนี้ผ้าไหม250ค่ะ
250ใส่แล้วรวย
ใส่แล้วรวยใส่แล้วสวย
นี่สบายก็มี
อันนี้เป็นผ้าฝ้าย150
ปกติถ้าเราจะอยากได้สินค้าที่เป็นอำเภอศรีนรงค์เราไม่ค่อยเห็นเลยเขาจะขายอยู่ตรงไหนคะถ้าเราไปศรีนรงค์อ่ะ
ไปศรีนรงค์ไปที่บ้านแดงค่ะ ร้านวิไลลักษณ์เสื้อแซวแล้วก็กลุ่ม
อยู่ในเมืองศรีนรงค์เลยไหม
ไม่ค่ะ อ
บรรยากาศความประทับใจ
ยู่ตำบลแจนแวนค่ะ
แจนแวนเหมือนเคยไปเนาะ
อยู่ที่กลุ่มหมู่บ้านหม่อนไหมนะ
อ๋อทำไมเราไม่มาขายตลาดเขียวบ้างอ่ะเขาจะได้รู้จัก
สินค้าหนูมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่าทำส่งลูกค้าใช่
ไม่ค่อยเยอะหรอ ทำไม่ทัน
ส่วนใหญ่จะส่งลูกค้า
ว่างั้นเถอะว่าค่ายนี้ก็ผลิตไม่ทันละ โอเคนี่เลยนะคะ
เป็นส่วนหนึ่ง
นี่ไง เดี๋ยวเขามาถามออเดอร์ว่าขายได้เท่าไหร่ทุกวันใช่ไหม นี่ค่ะเป็นเครื่องประดับนะคะสวัสดีค่ะ ดีมากเลยนะคะซื้อไปใช้วันนั้นแล้วดีมากเลยสวัสดีค่ะไหมจากอำเภออะไรคะ อำเภออะไรเอาหน้ากากออกก่อน
อำเภอศรีขอจ้า
อำเภอศรีขอรภูมิ จ้า ผ้าไหมอะไรนี่เป็นเสื้อค่ะเป็นเสื้อนะคะ
ซึ่งวันนี้เองนะครับก่อนที่จะมีการ
นี่ค่ะสวยไหมผ้าไหมสุรินทร์
เดินแบบเราก็มีการแสดงนะครับจากนางแบบตัวน้อยๆนะ
เอาโชว์สักหนึ่งพื้นสิ เอาลายโฮนี่ก่อนลายโฮนี่สวยมากเลย
เปิดเวทีไปพร้อมกับอีก
โฮนี่สวยมากเลยพื้นเท่าไหร่คะ
การแสดง
อันนี้ 3,500 3,500โอ้โห
จากลูกหลาน นะครับพร้อมยังครับผม
มีอันนี้ด้วย เซลมือมีเซลมืออีก
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงของเราด้วยครับผม
ขอดูไกลๆคลี่หน่อยค่ะคลี่ อันนี้ย้อมสีธรรมชาติไหม
Maybe he's right. Maybe there is something the matter with me.
อันนี้เคมี อ๋อ
I don't see how a world that makes such wonderful things
สวยสวยสวย มันมีเสน่ห์ ตรงนี้นี่เอง